เดินทางมาถึง อี พี สุดท้ายแล้วค่ะ ก็ใน อี พี นี้นะคะ ก็จะเป็นอีก หก ชนิดที่เหลือเนาะของหนังสือบรรทัดฐานภาษาไทยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยคำบอกกำหนด คำบุพบท คำเชื่อม คำลงท้าย คำอุทาน แล้วก็คำปฏิเสธ เอาล่ะ ไปเริ่มที่ชนิดที่เจ็ดกันเลย ซึ่งก็คือคำบอกกำหนด คำบอกกำหนดคือคำขยายนามที่อยู่ตำแหน่งสุดท้ายในนามวลี แบ่งเป็นสองชนิดก็คือชี้เฉพาะและไม่ชี้เฉพาะ คำบอกกำหนดชี้เฉพาะก็คือคำขยายนามเพื่อกำหนดลงไปเลยว่าอยู่ใกล้ไกลแค่ไหน ก็จะเหมือนกันกับนิยมสรรพนามนะคะ แต่ว่าจะแบ่งออกเป็นสองชนิดก็คือ กลุ่มที่อยู่ในรูปไม้เอกอย่างนี่นั่นโน่นนู่น คำแบบนี้จะอยู่ติดกับคำนาม เช่นลากเก้าอี้นั่นมาหน่อย กับอีกชนิดคือกลุ่มที่อยู่ในรูปไม้โทอย่างนี้นั้นโน้นนู้น คำแบบนี้จะอยู่ติดกับคำนามเลยก็ได้ หรือจะมีลักษณะนามมาคั่นก็ได้ เช่นโต๊ะตัวโน้นราคาแพง ก็จะมีคำว่าตัวที่เป็นลักษณะนามมาคั่น ส่วนคำบอกกำหนดไม่ชี้เฉพาะก็แบ่งได้อีกสองชนิดเช่นกัน ก็คือพวกที่อยู่ติดกับคำนาม เช่นของอื่นๆมีคนจองแล้วทั้งนั้น กับอีกชนิดคือมีลักษณะนามมาคั่น เช่นต้นไม้ต้นอื่นๆขายไปหมดแล้ว ต่อไปชนิดที่แปดคือคำบุพบท หรือเรียกได้อีกอย่างว่าบุรพบท แบบนี้ มีความหมายเพื่อบอกสิ่งต่างๆที่บอกความสัมพันธ์ระหว่างนามวลี หรือความสัมพันธ์ระหว่างนามวลีกับคำกริยา แบ่งตามลักษณะความหมายได้เก้าลักษณะ บอกตำแหน่ง เช่น แวะซื้อขนมข้างทาง บอกสาเหตุ เช่น ฉันอ้วนเพราะกินเยอะ บอกจุดมุ่งหมาย หรือถ้าในเอกสารก็จะเป็นความมุ่งหมาย เช่น น้องตั้งใจเรียนเพื่ออนาคตของตัวเอง บอกความเป็นเจ้าของ เช่น แมวของฉันกำลังท้อง บอกผู้ที่ทำกริยาร่วมกัน เช่น รวมตัวกันต่อสู้กับศัตรู บอกผู้รับผลประโยชน์ เช่น ให้เงินแก่ลูก บอกเวลา เช่น ฉันมาหลับตอนตีสาม บอกเครื่องมือ เช่น เดินด้วยเท้า และสุดท้ายก็คือบอกสิ่งที่ต้องการเปรียบเทียบ เช่น ตอนนี้เหนื่อยกว่าเมื่อก่อนมากๆ มาต่อกันที่ชนิดที่ เก้า คำเชื่อม คือคำที่ใช้เชื่อมคำ วลี ประโยค เข้าด้วยกัน ก็จะคล้ายๆกับคำสันธานนะคะ แบ่งออกเป็น สี่ ชนิดย่อย อย่างแรกคือคำเชื่อมสมภาค คือคำเชื่อมที่ใช้เชื่อมหน่วยทางภาษาตั้งแต่ สอง หน่วยขึ้นไป เข้าเป็นหน่วยภาษาหน่วยเดียวกัน ซึ่งหน่วยทางภาษาที่เอามาเชื่อมเนี่ยต้องเป็นหน่วยทางภาษาประเภทเดียวกัน และเมื่อรวมกันแล้วยังคงมีหน้าที่เดิมอยู่เพียงแต่เป็นหน่วยที่ใหญ่ขึ้น คำเชื่อมสมภาคคือคำว่า กับ กะ และ หรือ อืม หาย เขียนใหม่ก็ได้ กับ กะ และ หรือ แต่ โดยจะมีวิธีการเชื่อมทั้งหมด แปด วิธี หนึ่ง คือเชื่อมนาม เช่น พ่อและแม่เป็นผู้ให้กำเนิดลูก หน่วยพ่อกับหน่วยแม่เชื่อมด้วยคำว่าและ ยังคงมีหน้าที่เดิมแต่ขยายให้ใหญ่ขึ้นจากคนคนเดียวเป็นสองคน สอง คือเชื่อมสรรพนามหรือนามวลี เช่น คุณกับผมจะไปเที่ยวกันที่ไหนดี สาม คือเชื่อมปริมาณวลี เช่น ละครเรื่องนี้จะรีรันตอน สิบสองนาฬิกากับ สิบเจ็ดนาฬิกา สี่ คือเชื่อมวิเศษวลี เช่น พวกเขาโต้เถียงกันอย่างรุนแรงและอย่างไม่เกรงใจกัน ห้า คือเชื่อมกริยาวลี เช่น วันนี้จะไปดูหนังหรือฟังเพลง หก คือเชื่อมบุพบทวลี เช่น จะไปเที่ยวกับพี่หรือกับน้อง เจ็ด คือเชื่อมประโยคย่อย เช่น ฉันชอบเรียนคณิต แต่น้องชอบเรียนวิทย์ และสุดท้ายคือเชื่อมอนุประโยค เช่น เขาบอกว่าเธอเป็นคนมีน้ำใจ แต่ก็ชอบเอาแต่ใจตนเอง ต่อไป คำเชื่อมอนุประโยค คือคำที่นำหน้าอนุประโยคในประโยคซ้อนแล้วทำหน้าที่ร่วมกัน เป็นส่วนประกอบส่วนใดส่วนหนึ่งของประโยคหลัก คืออาจจะเป็นหน่วยประธาน หน่วยกรรม หรือบทขยายก็ได้ คำเชื่อมอนุประโยคจะแบ่งเป็นสามชนิด หนึ่ง คือนามานุประโยค คือคำว่า ที่ ว่า ให้ ที่ว่า เช่น เขาพูดว่าเขาจะมา สอง คือเชื่อมคุณานุประโยค คือคำว่า ที่ ซึ่ง อัน เช่น เด็กที่ได้รับรางวัลเป็นน้องของฉัน สาม คือเชื่อมวิเศษณานุประโยค แบบนี้จะแบ่งเป็นสองประเภท หนึ่ง คือปรากฏหลังประโยคหลัก เช่น เขาไม่มาทำงาน เพราะลูกไม่สบาย สอง คือปรากฏต้นประโยค แบบนี้มักจะปรากฏคำเชื่อมเสริมในประโยคหลัก เอ้ย ในประโยคหลังที่เป็นประโยคหลัก เช่น เพราะฝนตกรถจึงติดหนัก ต่อไปคำเชื่อมเสริม คือคำเชื่อมที่เพิ่มขึ้นมาเพื่อทำให้หน่วยภาษาสองหน่วยสัมพันธ์กันได้ชัดเจนขึ้น มีวิธีใช้ทั้งหมดเจ็ดวิธี หนึ่ง คือในประโยคสามัญ ผู้พูดกล่าวขึ้นมาลอยๆ มักปรากฏคำเชื่อมเสริมที่หน้าประโยคสามัญ ไม่ก็หน้ากริยาวลี เพื่อใช้เชื่อมกับสิ่งที่กล่าวถึงไปก่อนหน้านี้ เช่น มันก็ไม่ถึงกับแย่ซะทีเดียว สอง คือในประโยคสามัญที่ปรากฏคำวิเศษแสดงคำถามต้นประโยค มักเป็นคำว่าจึง ถึง เช่น เหตุใดจึงมานั่งที่นี่คนเดียว ต่อไปคือประโยคสามัญเหมือนกัน แต่เป็นประโยคสามัญที่ปรากฏสรรพนามแยกส่วน เช่น เราต่างก็โตโตกันแล้ว สี่ คือในประโยครวม ซึ่งเชื่อมด้วยคำเชื่อมสมภาค คำเชื่อมเสริมมักจะปรากฏหน้ากริยาวลีที่อยู่หลังกริยาวลีอื่น เช่น เขาโดนจับมาหลายครั้งแต่ก็ไม่เข็ด ต่อไปวิธีที่ห้า คือในประโยคซ้อน ที่ใช้คำเชื่อมสมภาคเชื่อมนามานุประโยค คำเชื่อมเสริมมักจะปรากฏหลังคำเชื่อมสมภาค หน้าคำเชื่อมนามานุประโยค เช่น ครูบ่นว่าเธอขาดเรียนบ่อย และก็บ่นว่าชอบหลับในห้องเรียน วิธีที่หก คือในประโยคซ้อนเหมือนกัน แต่เป็นประโยคซ้อนที่ขึ้นต้นด้วยวิเศษณานุประโยค คำเชื่อมเสริมนั้นจะปรากฏหน้ากริยาวลีในประโยคหลัก เช่น เมื่อไม่สบายก็ควรพักผ่อนให้มากๆ และวิธีสุดท้ายคือในสัมพันธสาร คำเชื่อมเสริมมักปรากฏหน้ากริยาของประโยคที่ตามหลังประโยคอื่นๆ เช่น เขาเป็นโรควิตกอย่างรุนแรง นอนไม่หลับ บางครั้งก็ฝันร้าย ต่อไปคำเชื่อมสัมพันธสาร หมายถึงคำที่เชื่อมประโยคตั้งแต่สองประโยคขึ้นไป ให้รวมกันเป็นสัมพันธสารเดียวกัน ก็จะเป็นคำพวก กล่าวคือ อย่างไรก็ตาม แม้กระนั้น ในที่สุด ทั้งนี้ อ่า อันหนึ่งก็ได้ คือได้หลายคำมากเลย แต่หลักๆวิธีการของมันก็คือเชื่อมประโยคตั้งแต่สองประโยคขึ้นไป เมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างให้ดูคือต้องการจะให้เห็นว่ามันไม่ได้แบบ คือมันใช้ได้หลายในบริบทหลายความหมายเลย ต่อไปเป็นคำลงท้าย คือคำที่ปรากฏในตำแหน่งท้ายสุดของประโยค ไม่ได้มีความหมายเด่นชัดในตัว แล้วก็ไม่ได้สัมพันธ์กับส่วนใดส่วนหนึ่งของประโยค คำลงท้ายเนี่ยแบ่งออกเป็นสองกลุ่มย่อย หนึ่ง คือคำลงท้ายแสดงทัศนภาวะ คือคำลงท้ายที่แสดงเจตนาหรือความรู้สึก ด้วยการออกเสียงต่างกันไป เช่น ถ้าออก ถ้าออกเสียงสระเสียงสั้นและลงน้ำหนักเสียง มักเป็นคำสั่งหรือว่าเป็นความรู้สึกโกรธอะไรแบบนี้ อีกกลุ่มคือแสดงมารยาทแบ่งออกเป็นหกชนิด คือแสดงความสุภาพ คือคำว่า ครับ ค่ะ คะ ขา สอง คือแสดงความไม่สุภาพ คือคำว่า วะ วะ ยะ ยะ สาม คือแสดงจริตหรือการประชด คือคำว่า ยะ กับ ยะ สี่ คือแสดงว่าผู้พูดเป็นผู้ชาย คือคำว่า ครับ ขอรับ ห้า คือแสดงว่าผู้พูดเป็นผู้หญิง คือคำว่า คะ ค่ะ ขา และหก ก็คือไม่ต้องการระบุเพศ คือคำว่า หะ หะ แบบเหมือนเวลาเราดูในละครบ่อยๆอะ สวัสดีค่ะอย่างเงี้ย โดยคำลงท้ายแบบแสดงมารยาทสามารถใช้ร่วมกับคำลงท้ายแสดงทัศนภาวะได้ โดยจะปรากฏหลังคำลงท้ายแสดงทัศนภาวะ นอกจากนี้คำลงท้ายแสดงมารยาทยังสามารถใช้เป็นคำขานรับได้ด้วย ต่อไปคำอุทาน สำหรับบรรทัดฐานภาษาไทยเนี่ยได้บอกไว้ว่าคำอุทานไม่จัดเป็นส่วนหนึ่งของประโยค ไม่เป็นส่วนหนึ่งของนามวลีหรือกริยาวลี และไม่มีการแบ่งประเภทย่อยใดๆ บอกเพียงว่าคำอุทานคือคำที่เปล่งออกมาเพื่อแสดงความรู้สึกต่างๆ แค่นั้นเลย แล้วเราก็มาถึงชนิดสุดท้ายกันแล้วก็คือคำปฏิเสธ ก็คือจะแบ่งเป็นคำปฏิเสธกริยากับคำปฏิเสธข้อความ คำปฏิเสธกริยาก็จะมีทั้งหมดสี่คำด้วยกัน ก็คือ มิ ไม่ หาไม่ แล้วก็เป็นหาไม่ อย่างนี้แยกกัน ส่วนปฏิเสธข้อความมีทั้งหมดสามคำ ก็คือ เปล่า มิได้ หามิได้ พวกนี้มักจะใช้ในการปฏิเสธคำถามนั่นเอง เอาล่ะก็ได้จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องของชนิดและหน้าที่ของคำ เนื้อหาเยอะมากเลยเนาะ แต่ของบรรทัดฐานเนี่ยไม่คลิปไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะซ้ำกับหลักภาษาไทย คำอธิบายมันก็เลยจะไม่ได้เยอะมาก ก็เหมือนเดิมเลยถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถมาเข้าร่วม Open Chat ของโครงการ หรือว่าจะเม้นถามไว้ใต้คลิปก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ